สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ CC cream channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาจะต่อกันตอนที่ สิบสี่ เนาะ อืม มาเริ่มกันเลยก็อ่านติดๆขัดๆเหมือนกันตอนนี้ <laughs> อ้าว พี่เอลล่า พี่มาทำอะไรตรงนี้คนเดียวนะครับ อ่ะ อ่า กันนี่เอง โล่งอกไปที ก็นึกว่า ว่า ปะ เปล่า ไม่มีอะไรหรอก ว่าแต่บังเอิญจังเลยนะ พี่จะไปรอรถกลับบ้านอยู่พอดี รอรถหน้าห้างเหรอครับ ถ้างั้นผมเดินไปส่งนะ จริงสิ เฮ้ย เดี๋ยว อ่านผิด จริงสิ พี่ครับ หืม พี่จะนึกว่าอะไรไหม เอ้ย หลอนแล้วกู พี่จะว่าอะไรไหม ถ้าผมจะขอเฟซบุ๊กของพี่ อ๋อ ได้ แต่มือถือตอนนี้รุ่นอาม่านะสิ จดใส่กระดาษแทนแล้วกันนะ อ่ะ เย่ ขอบคุณครับ รับแอดผมด้วยนะ ปาฏิหาริย์แห่งกาลเวลา ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะ ไม่ได้ใส่สายสมอทอก ไปแล้วนะ เจอกันวันจันทร์ครับพี่ โหย หุ่นแกสวยจังเลยนะ ขาใหญ่พอ หืม นี่ฉันเปิดประตูระเบียงเอาไว้เหรอเนี่ย เอ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันน่ะ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ โห แอดมาไวเชียวนะ หวัดดีครับพี่ ดีจ้า ผมถึงบ้านแล้ว พี่ใกล้จะนอนหรือยังครับ ยังหรอก นายล่ะ สวัสดี เอลล่า กำลังคุยกับเอกกันอยู่เหรอ อะ ใครกันน่ะ ผมหึงนะ อะ เอ๊ะ เกส ฉันอยากจะขอร้องอะไรแกหน่อย อะ อะไรเอล แกเป็นอะไร จู่ๆก็ลากฉันออกมา คือว่าเรื่องเจ้าของเว็บนั้น มันแอดเฟซบุ๊กของฉันมา อันนี้ตรงนี้ให้อ่านเองนะที่มันเป็นข้อความอะ ขี้เกียจอ่าน <laughs> หยุดรอให้อ่าน คนคนนี้น่าขยะแขยงชะมัด รีบๆบล็อกไปดีกว่า นะนั่น รูปของฉัน อ่านเอาเองนะ ข้อความอ่ะ ข้อความแชทอ่ะ โถเว้ย ทำไมต้องเกิดเรื่องบ้าๆแบบนี้ด้วย ฉันต้องทำอะไรผิดพลาดไปแน่ๆ ไอ้โรคจิต น่าขยะแขยง คือว่าเกส ฉันอยากให้แกไปนอนเป็นเพื่อนฉัน คืนนี้หน่อยน่ะ น นั่นน่ะ ได้ แต่แกควรจะแจ้งตำรวจหรืออย่างน้อยก็ ถ้าทำอย่างนั้นรูปพวกนั้นก็คงจะหยุด จะหลุดกระจายเลยละสิ เลยสิ เอลล่า ตอนนี้รีบไปเข้าแถวก่อนเถอะ แล้วเรื่องที่ฉันจะช่วยแกคิดทีหลังเอง ว่าจะเอายังไงดี ถืออย่างที่ว่าไป ยังไงขอให้นักเรียนรักษาความสะอาดบริเวณลานกิจกรรมด้วยนะ ผอ.ก็มีเรื่องจะฝากเท่านี้ ลำดับต่อไป เป็นประกาศจากสภานักเรียน ฝากมาว่าหลังเลิกแถวให้ไป ทั้งเรื่องโดนตบ เฮ้ย อันนี้ของอีผู้หญิงคนนี้นะ ทั้งเรื่องโดนตบ โดนโรคจิตตาม แถมยังโดนแอบถ่าย เรื่องพวกนี้ในตอนนั้นไม่เคยเกิดขึ้นกับฉันมาก่อนเลยสักเรื่อง จะว่าไป เรื่องทุกอย่างก็คือ ก็ เรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็เพราะเว็บนั้น ไอ้โรคจิตนั่น ฉันจะต้องรู้จักมันแน่ๆ เอลล่า เหม่ออะไรของแก ขึ้นห้องเรียนได้แล้ว อ่ะ อืม อ่ะ จริงสิ อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวซูมให้ชัดๆ อืม อ่านเอาเองนะ เกต มินนี่ ฉันไปห้องสภาก่อนนะ เจอกันเที่ยงเที่ยงนะแก โถ แบบนี้อีกแล้ว ไปประชุมสภานักเรียนช้า ต้องโดนเข้าดุอีกแง่แง่ เฮ้ย เห็นแล้วมั้ง นั่งอ่านขนาดเนี่ย ขอโทษด้วยค่ะ พอดีว่าฉันรีบไปหน่อย ก็เลยไม่ไม่ทันได้ ระวัง อะ สมุดนั่น อย่าบอกนะ นาย อย่าบอกนะ ว่านายคือ โปรดติดตามตอนต่อไปนะแจ๊ะ ค่ะ ก็อย่าลืมติดตามและกด subscribe และกดไลค์ให้เราด้วยนะ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเรานะจ๊ะ บ๊ายบาย ติดตามเราด้วยนะ เอ้ย คนที่บอกว่าเมื่อไหร่คลิปจะมาก็วันจันทร์ ไม่แน่นะ เราตอนตอนที่เราขี้เกียจอ่านเราก็จะอ่านวันอังคาร ประมาณอังคารพุธ พฤหัสประมาณเนี้ย เวลาที่เราจะอัพ ถ้าเราถ้าอะไรอะถ้าเราไม่ขี้เกียจเราก็จะอ่านวันจันทร์ เพราะมันอัพวันจันทร์ใช่ป่ะ เราก็จะอ่านวันจันทร์ไปเลย อย่างเช่นวันนี้เราไม่ขี้เกียจ เข้าใจแล้วเนาะ ค่ะ อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะ แล้วกดไลค์ให้เราด้วย บ๊ายบาย